โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม เองนะครับผม หนูน้อยสุดน่ารักนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Bot Clash นะครับ หรือหรือหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ก็ถ้าถามว่าทำไมพี่ถึงแบบดูฟูดูมีหุ่นยนต์ครับนะครับ กูลืมอัดคลิปนะครับ ผมโทษที นะครับผมนะ ก็เป็นการ cast Roblox คลิปแรกของผมนะครับ ถ้าใครเข้ามาใหม่หรือเข้ามาดูก็ขออภัยนะครับ อาจจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ในเกมและใน map นี้นะครับ ก็จะได้รับบทเป็น หุ่นยนต์นะครับ ให้เราสู้หุ่นยนต์เนี่ยเพื่อไปโจมตี นะครับผมแล้วเราก็จะได้แบบ ได้เงินนะครับ พอได้เงินเสร็จเราก็จะเอาไปปลดล็อกด่านใหม่นะครับ ที่ผมก็ปลดล็อกมาสองด่านละมันก็จะสู้กับบอสด้วยนะครับ ซึ่ง เราก็สามารถสุ่มหุ่นได้นะครับ ผมนี่ใช้เงินตรงนี้นะครับผมนะเพื่อในการสุ่มอาหุ่นนะครับ แล้วหุ่นก็จะมีเปอร์เซ็นต์ตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ความเก่งนะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับผมไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีอยู่ในเกมป่ะผมก็ยังไม่รู้เลย ยิ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เอาแค่แบบโชว์เฉยๆนะครับ ผมแม่งไม่ออกสักทีนะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะปลดปลดเป็นด้านๆไปนะครับ ถ้าเราปลดด่านนี้ปุ๊บตู้ใหม่ก็จะปลดล็อกให้เราสุ่มนะครับ ซึ่งผมเนี่ยปลดได้ถึงตู้สองนะครับ นะ ตู้สามยังไม่ได้นะครับผมนะนี่ภูมิภาคที่สามนะครับ ซึ่ง ภูมิภาคที่สามเนี่ยผมจะต้องทำการเก็บเงินให้ครบ สองหมื่น นะครับ เพื่อไปปลดล็อกนะครับผม เนี่ยนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเราก็จะฟาร์มตัวหุ่นยนต์หุ่นยนต์อะไรแบบนี้ไปนะครับผมนะ ซึ่ง เราก็ฟาร์มไปนะครับผม ซึ่งตอนผมอัดเนี่ยแล้วผมก็ได้ทำการสู้กับอ่านี่นะครับไอ้เหี้ยนี่คือบอสนะครับผมนะ ตอนแรกมันจะเป็นบอสนะ ซึ่งผมฆ่ามันไปแล้วนะครับผม โอเคแล้วได้สองหมื่นนะครับ เดี๋ยวเราปลดล็อกไปด่านใหม่กันเลยละกันนะครับ go อ่า นี่เป็นด่านใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งถึงนะครับผมนะ เออ แล้วก็เอ่อบอสตัวที่หนึ่งนะครับ ตรงนู้นนะตรงนู้นนะตรงนู้นนะครับผม เราจะได้หุ่นมานะ ตอนแรกเราจะไม่มีหุ่นขับนะครับ ตอนนี้เรามีหุ่นขับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง เออเราจะสู้กับไข่ด้วยมั้งเนี่ย เอาไว้นี่ก่อนละกันนะ โอเค มันก็พอไหวอะได้มาสองร้อยนะครับ ถังไม้นะครับผมนะ สู้ยังไม่ค่อยจะไหวเลยกู เดี๋ยวลองไอ้นี่ดูนะครับ ได้ไหมเนี่ยนะครับผมปั๊บ ตอนนี้พลังเราพันเจ็ดนะครับผมค่าพลังนะ มันจะมีค่าพลังให้เราดูตรงนี้นะครับผมเออแล้วก็หุ่นยนต์ที่เราสู้มาเนี่ยจะมี อ่าในส่วนของอ่าเขาเรียกชนเผ่านะ ไม่รู้ผมเรียกเองนะครับ ก็จะมีเนี่ย โจมตีนะครับ โล่มีโล่โจมตีโล่โจมตีนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็จะมีเกรดเป็นสีๆนะ อ่านี่ สูงสุดของผมที่ตอนนี้ที่ได้ก็คือสีฟ้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ อ่าใส่สัตว์ได้สี่ตัวนะครับอยู่ทางซ้าย โอ้โห แม่งฆ่ายากที่ผายเลยตัวเนี้ย ผมว่าผมจะต้องกลับไปฟาร์มที่เดิมแล้วล่ะมั้งนะ แล้วก็ไปเก็บตังค์เพื่อไปสุ่มสัตว์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรา ไอ้นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ดูได้เท่าไหร่ มองไม่ทันเลยวะเมื่อกี้ได้เท่าไหร่วะประมาณสองสามพันหรือเปล่าเดี๋ยวลองอันนี้นะ เออนี่มันตายง่ายกว่าไงมันก็น่าจะเก็บได้เร็วกว่านะครับ ผมดูก่อนนะว่าอันไหนมัน ได้เงินเยอะกว่ากันนะ ปั๊บ ร้อยกว่า เอ่อ เอาฟาร์มนี้ดีกว่านะครับ คือมันอาจจะได้น้อยกว่านะครับแต่มันก็ทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะพอเราเร็วขึ้นเงินมันก็ดีดเร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์สักหมื่นหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ speedrun นะครับแล้วก็มาเจอกันตอนหมื่นหนึ่งนะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับปิ้วปิ้วปิ้ว
โอเค
นะครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาเกือบ เก้าพัน แล้วนะครับจะหมื่นแล้วนะ แล้วก็มาในเกมนี้เนี่ยมีในส่วนของ gem ด้วยนะครับเนี่ยสองร้อยกว่า gem นะครับตอนแรกผมก็หาอยู่ว่าไอ้ gem เฮียเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะครับมันเอาไว้ up skill นะครับผมนะอ่าช่วงแรกผม up skill นี่ไปแล้วนะครับนี่เพิ่มเงินนะครับแล้วก็พลังโจมตีแล้วก็โอกาสนะครับ ซึ่งเราจะ up อะไรดีนะ เรา up อะไรต่อดี เออเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะโอเคเราได้หมื่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มสัตว์กันเลยนะครับผมให้ทุกคนได้ดูนะว่าการสุ่มสัตว์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผมเราจะได้ตู้สีนี้ตู้ใหม่นะครับ นะอ่าอันที่สามนะครับ ตู้นี้มีอะไรบ้างนะ อ๋อตู้นี้มีช้างแมมมอสนะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับผมนะสักทีเถอะวะ หนึ่งจุดเก้าแปด ออกมาไปโกโหอันละ สองพันเก้าร้อย ผู้เป็นเล่น อันละ สองพันห้าร้อย ป่ะเมื่อกี้โอ้โหสีขาวสองอันเจริญ อ้าวตังหมด อ๋อได้อีกตาหนึ่งนะครับ สักทีเถอะวะเฮ้ยสีม่วงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบไปเปล่า เฮ้ย เฮ้ยทุกคนนี่เราได้ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับเหมือนโอกาส drop โอกาส drop น้อยกว่าพวกนี้อีกอะ เฮ้ย เย้ต้องต้องด่าเกมหนึ่งทีนะครับเกมนั้นถึงจะส่งมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับผมสุดตึงสุดเท่นะครับผมนะใช้งาน อะ ปั๊บนี่ได้แล้วนะครับอัพเลยดิรอเฮียอะไรล่ะ ปั๊บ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  เฮ้ยผมดูกันมัน โอ้ยไอ้นี่มันโหดกว่าหรือไงวะอ๋อมันโหดกว่านะครับเดี๋ยวเราอัพเลยแล้วกันนะครับยกระดับไปปั๊บปั๊บปั๊บไป เรียบร้อยตอนนี้หุยหูโคตรเท่เท่เกินไปเปล่าน้องนะ เท่เกินปุยนะครับ เดี๋ยวเรา ดูกันนะครับโอ้ค่าพลังโจมตีผมล่อไปเกือบ สี่พัน แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปไฟกับไอตัวที่เราสู้ไม่ได้ตอนนั้นนะครับดูดิพลังเราจะดีหรือเปล่านะมามึงเจอ รู้สึกว่า <laughs> มันก็ยังลดไม่เยอะเท่าไหร่หรือเปล่าหรือผมคิดไปเองหรือเปล่านะ เออโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไอ้เฮ้ยมึงมีสามตัวได้ไงวะเกม เฮ้ยโป อ๋อมันไม่น่าจะโปแล้วครับมันน่าจะไปอยู่นู่นแล้วนะครับผมนะ บอกเลยว่าโหดมาก เดี๋ยวเรารู้เลือดบอสก่อนนะครับว่าเลือดบอสเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับโอ้โหเราไปห้าพันกูจะชนะไหมเนี่ย นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวฟาร์มก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเรา มาเจอกันตอนที่เงินผมเยอะๆนะเดี๋ยวเราไปซุ่มอีกสักรอบนะครับเดี๋ยวเราจะมาสู้บอสนะครับผมแล้วเราก็จะจบคลิปกัน นะครับไปเจอ speedrun หรือเดี๋ยวผมตัดออกให้นะครับ ปิ้ว ไปฟาร์มมานะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับเพื่อดันพลังให้เราไปสู้กับบอสได้นะครับผมตอนนี้กำลังติดลมเลยได้ที่นี่มานะครับผมนะ เฮ้ยมัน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 ใช่หรือวะพวกมันโกงมันโปแน่เลยเกมนะครับผมนะโอเคเรามา โกกันเลย ว่าสุ่มทีเดียวได้ เป็นไงสีเขียวไอ้สัตว์รออะไรล่ะครับ ว่าสุ่มทีละอันวะโอ้ยเฮียสุ่มทีละอัน ต้องคลิกที่สีม่วงสูตรแน่นอน ปั๊บ เกม ต้องกดออโต้ออกหรือเปล่าไปไงเจอกู สีม่วงโอ้โหเกมกระจอก สักทีเถอะวะ โอ้โหสักทีเถอะนะ สีม่วงโอ้โห สิมึงหลอกกูไอ้สัตว์กูเห็นเป็นครอบทองแต่ข้างในไม่ใช่สีทอง ดูเกมดิครับทุกคน นี่มึงดูนะยังมึงดูครอบทองนี่ครอบทองแต่ข้างในสีม่วง ข้างในสีเขียวกูก็งงเหมือนกันสรุปมันจะได้หรือไม่ได้เออ ตังกูเหลือพันเก้าโอ้โหหมดเรียบร้อย นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราดูได้เราได้อะไรมาบ้างโอ้โห ได้หุ่นยนต์ปักต่อยมานะครับ ค่าพลังเท่าเดิมเอ้ยสี่พันหกเลยเหรอ เฮ้ยเฮียค่าพลังเยอะว่ะเดี๋ยวอัพนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อัพน้องปลาหมึกสุดเท่ของเรานะครับผม เพราะว่ามันใช้ได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับตัวปลาหมึกนะเอาอัพไปนี่ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นตัวแท้งนะครับผมตัวแท้งน่าจะโหด โอเคประมาณนี้นะครับผมเนาะจัดไป เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นเลยวะ สี่พันหก นะครับ มันลดลงหรือเปล่าวะทุกคน คิดไปเองเปล่าวะ มันมันค่าพลังมันเพิ่มมันลดลงวะเอ้ยนี่คืออะไรอะทุกคนเดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อมันจะช่วยเราขุดแร่นะครับผมเราก็จะมาเอาได้นะ ประมาณนี้นะครับทำไมมันเดินช้าจังวะทุกคน เอ่ออ๋อเราได้นี่เลยครับตัวโล่ตัวนี้นะครับ เราจะปลดล็อกไอ้นี่ยังไงวะ ปลดล็อก อ๋อ เพิ่มพลัง เอาไม่ค่อยเข้าใจเว้ยเออไม่ค่อยเข้าใจแล้วไอ้ที่อะไรก็ไม่รู้ นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมทำการ ไปดูไฟกับบอสนะครับว่าพลังเราไหวหรือยังนะครับ นะครับทุกคน แต่ผมว่าน่าจะ เฮ้ยมันไม่ขึ้นเลยวะ ฟาร์มก่อนเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนสักนิดสักหน่อยละกันนะครับโอ้โหแม่งสู้บอสไม่ได้เลยบอสแม่งโกงกันไปปะวะ สี่พันห้าพันสี่พันเจ้าบอสโอ้ fuck you นะครับโอเคเดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มก่อนต่อเหมือนเดิมนะครับ go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับฟาร์มไป สองหมื่น กว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับแล้วก็เอามาอัปเกรดศัตรูนะครับเอ้ยอัปเกรดทีมเรานะครับผมดูไว้นะครับผมจะแหกตาดูนะครับตอนนี้พลังผมมี สี่พันหกร้อย นะครับดูดิว่ากูจะเพิ่มขึ้นไหมเมื่อกี้เหมือนกูจะไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับหรือผมคิดไปเองไม่รู้อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไม่รู้อะทุกคน อ๋อมีให้เติมนะครับ Robux ไม่มีวะ โอเค ไปสักทีเถอะวะสีม่วงอีกตัวกูจะเป็นคนดีเลยเอ้ยที่สีฟ้าเรายังไม่มีนี่ทุกคนเฮ้ยดีอยู่ อีกตัวหนึ่งกูเป็นคนดีแค่นั้นอืมกูเป็นคนเลวต่อไปไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ ทีเดียวแค่นั้นเปิดชีวิตเปลี่ยนโอเคเจริญแค่นั้นเลยวะ ตอนนี้เราเหลือสี่หมื่นสีม่วงอืมสีม่วงไอ้สัตว์อีกทีสีม่วงอีกทีแค่นั้น อืม สีทองเลยปะไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ สีม่วงทีนึงเพื่อนเพื่อน โอ้ไม่ไหวหรือว่าหรือเจ็ดพันนะครับ อือ โอ้ยเหลือตานึงเว้ยโคตรไป สีม่วง อ้าวว้าว ว้าว โอเคตอนนี้อ่าพลังโจมตีเราสี่หมื่นหกนะครับเดี๋ยวเราทำการปั๊บ เฮ้ยสี่หมื่นเก้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรายกระดับก่อน เฮ้ยแค่นี้หมื่นหนึ่งเลยเว้ยเดี๋ยวเอาไว้นี่เอาไปนี่แหละ เพราะว่าไอ้นี่มันมันมันค่อนข้างที่จะโหดนะครับ โอเคเดี๋ยวอัพยกไว้นี่ด้วย อ่าปั๊บปั๊บปั๊บ ไป โอเคตอนนี้เรา ห้าพันสองนะครับทุกคน แต่เหมือนยังสู้ไม่ได้อีกอะโอ้โหว้าว สู้ไม่ได้เลยอะครับทุกคน เอาเป็นว่าคลิปหน้าแล้วกันนะอย่าคลิปหน้าผมจะมาสู้กับเจ้าบอสนี่นะครับเดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มก่อนละกันนะครับเพราะว่าคลิปมันน่าจะยาวแล้วโอเคเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนละกันนะครับ bye bye นะครับผมเจอกันครับผม